ความยิ่งใหญ่ของอาร์เซนอลครับถึงณปัจจุบันเนี่ยนะครับพวกเขาก็ยังเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่คว้าแชมป์แบบไร้พ่าย ซึ่งเกิดขึ้นด้วยฝีมือมันสมองของอาร์แซน เวนเกอร์ครับยอดปรมาจารย์โค้ชชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงอาร์เซนอลแบบทุกสิ่งอย่าง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายฝรั่งเศสคนนี้บ้างน่าสนใจครับเพราะก่อนหน้านั้นชีวิตของเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นครับและเวนเกอร์บอกว่ามันเป็น 18 เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงและถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับของการเป็นผู้จัดการทีมของเขาเลยครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝาก Main Stand ของเราไว้ก่อนเลยนะครับ Main Stand Thailand ครับช่องทางช่องนี้ยังต้องการ Subscriber เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับคอนเทนต์ก็พยายามส่งเข้ามาหลากหลายมากขึ้นนะครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยครับ Main Stand Thailand นะครับความยิ่งใหญ่ของอาร์เซนอลครับถ้าเราพูดถึงนะครับถึงณปัจจุบันเนี่ยนะครับพวกเขาก็ยังเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่คว้าแชมป์แบบไร้พ่ายซึ่งเกิดขึ้นด้วยฝีมือมันสมองของอาร์แซน เวนเกอร์ครับยอดปรมาจารย์โค้ชชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงอาร์เซนอลแบบทุกสิ่งอย่างซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนคงได้รับรู้เรื่องราวระหว่างเวนเกอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยไปมากพอสมควรแล้วแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายฝรั่งเศสคนนี้บ้างน่าสนใจครับเพราะก่อนหน้านั้นชีวิตของเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นครับและเวนเกอร์บอกว่ามันเป็น 18 เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงและถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับของการเป็นผู้จัดการทีมของเขาเลยครับเราไปที่ญี่ปุ่นครับจริงๆลีกอาชีพของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับตั้งแต่แบบ 1960 เป็นต้นมาครับเป็น semi-pro บ้างนะครับกึ่งอาชีพนะฮะแต่ก็จะพยายามปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับจนถึงยุคทศวรรษ 90 นะครับเริ่มมีการปรับเปลี่ยนองค์กรครั้งใหญ่ครับโดยออกกฎมาว่าต้องเป็นสโมสรที่เป็นนิติบุคคลแล้วมีความเชื่อมโยงและได้รับการสนับสนุนจากท้องถิ่นเราจึงเห็นบรรดาทีมจากองค์กรจากบริษัทเอกชนเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในตามเมืองต่างๆแล้วมันก็บูมครับ 1993 ครับเป็นซีซั่นแรกที่เริ่มเจลีกแฟนบอลค่าเฉลี่ยสูงถึงนัดละ 18,000 คนครับและมันก็ขยับเพิ่มเติมในปีต่อมาคือ 19,598 คนเมื่อมีฐานแฟนบอลมีรายได้จากการขายบัตรแต่ละทีมก็พยายามครับพยายามที่จะต่อยอดความสำเร็จของตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเห็นนักเตะต่างชาติเข้ามามากขึ้นได้เริ่มเห็นการจ้างโค้ชต่างชาติเข้ามามากขึ้นและในปี 1995 นั่นแหละครับถึงคิวของ nagoyagrampus เอทครับว่าจ้างโค้ชคนใหม่เข้ามานั่นคืออาร์แซน เวนเกอร์เนี่ยแหละครับย้อนกลับไป ก่อนหน้านั้นครับเวนเกอร์ถือว่าเป็นหนึ่งในโค้ชรุ่นใหม่ของฝรั่งเศสที่ถูกจับตามองได้รับการชื่นชมครับประสบความสำเร็จทั้งการคุมนองซี่และโดยเฉพาะกับโมนาโกครับสร้างสรรค์บรรดาเด็กดาวรุ่งเติบโตขึ้นมามากมายเธียรี่ อองรี เดวิด เทรเซเก้ นิโคลัส อาเนลกาพวกนี้เคยผ่านมือของอาร์แซน เวนเกอร์มาหมดแล้วซึ่งในช่วงที่คุมโมนาโกก็เคยพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงได้ในปี 1988 รวมถึงแชมป์เฟรนช์คัพฟุตบอลถ้วยนะครับในปี 1991 มองดูก็ยังหาจุดบรรจบไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะในเมื่อกำลังเดินหน้าสร้างผลงานในลีกของยุโรปไปเรื่อยครับสิ่งที่มันต้องมองต่อไปมันควรจะต้องเป็นสโมสรที่มันใหญ่ขึ้นหรือข้ามไปคุมทีมในลีกอื่นๆที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ครับลีกอังกฤษสเปนอิตาลีแล้วแต่ครับแต่ทำไมเวนเกอร์ถึงตอบรับมาอยู่ที่ nagoyagrampus เอทต้องย้อนกลับไปที่ปี 1994 ครับหลังจากที่คุมโมนาโกมา 6 ปีครับจุดนั้นมันถึงแบบช่วงที่ทีมฟอร์มตกพร้อมๆกันและเขาก็ไม่สามารถประคับประคองทีมได้ดีเหมือนเดิมครับหมดลุ้นแชมป์ทุกรายการอยู่เพียงแค่แถวๆกลางๆตารางและเวนเกอร์ก็โดนไล่ออกครับเขาเล่าย้อนกลับไปบอกว่าจำความรู้สึกนั้นได้ดีครับและยังไม่ทันได้เตรียมตัวครับโดนไล่ออกแบบไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวเลยแล้วเขาก็ช็อกมากครับเครียดมีปัญหาทางสภาวะจิตใจที่ไม่ค่อยปกตินะจนทำให้งานออกมานั้นไม่ดีและขาดสมาธิขาดความมุ่งมั่นในการทำงานไปเวนเกอร์บอกเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตเลยครับช่วงที่เป็นโค้ชใครก็ตามที่เป็นโค้ชนะครับมันต้องใส่ใจใช้ความคิดทุกรายละเอียดแต่ตอนนั้นเวนเกอร์บอกว่าผมรู้สึกว่างเปล่ามากครับไปทำงานเหมือนก็ไม่มีพละกำลังไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่มี passion ไม่มีความอยากซึ่งเขารู้เลยครับว่ามันหายนะชัดๆครับเป็นช่วงแบบเคว้งเลยครับแกว่งไปแกว่งมาและสิ่งที่เขาต้องการก็คือทำยังไงที่จะทำให้เขากลับมาสนุกกับการเป็นโค้ชอีกครั้งและณตรงนั้นแหละครับโชอิจิโร่โทโดยะประธานสโมสรของ nagoyagrampus ก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็เริ่มโน้มน้าวเลยครับที่สโมสรอยากได้ตัวเขามาเป็นโค้ชเพราะว่าทีมทีมนี้วางเป้าหมายว่าต้องการจะเป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดดีที่สุดในโลกภายในระยะเวลา100 ปีเป็นคำพูดโน้มน้าวที่แบบแฟนตาซีมากครับมันเพ้อฝันนะครับว่าตามตรงนะฮะเหมือนออกมาจากหนังสือการ์ตูนมังงะของญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นซึ่งมันก็รู้ครับว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้ครับที่สโมสรแห่งนี้เนี่ยจะก้าวไปถึงทีมที่ที่สุดของโลกหรือพูดกันตรงๆก็คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับต่อให้มีระยะเวลา100 ปีก็ตามและถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกตินะครับถ้ายังคุมโมนาโกไปได้สวยตามปกติเขาก็ยอมรับครับว่าคงไม่มองมาที่ข้อเสนอนี้แน่ๆแต่ณเวลานั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงของชายวัยกลางคนที่เคว้งคว้างครับสับสนไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตตัวเองต่อไปหรือสิ่งที่ตัวเองทำมาตลอดทั้งชีวิตของการเป็นโค้ชฟุตบอลเนี่ยมันถูกหรือมันผิดกันแน่หรือเขายังเหมาะสมกับการเป็นโค้ชฟุตบอลอยู่หรือเปล่าเดินหน้าต่อหรือหยุดเพราะแค่นี้คือมันเต็มไปด้วยคำถามครับรบกวนจิตใจเขาทุกวี่ทุกวันดังนั้นการรับงานเข้าคุมทีม nagoyagrampus มันก็เหมือนเป็นช่วงเวลาของใครสักคนที่อยากจะค้นหาตัวเองครับอยากจะหลุดออกมาจากกรอบเดิมๆจากสิ่งแวดล้อมเดิมๆไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักและได้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้งกับสิ่งที่เขารักกับสิ่งที่เขาชอบเพื่อตั้งคำถามกับตัวเองแหละครับว่าฉันยังรักในการเป็นโค้ชฟุตบอลอยู่หรือเปล่าแล้วพอเจอโปรเจกต์แฟนตาซีแบบ100 ปีจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยนะเวนเกอร์แบบตอบแบบติดตลกนิดหน่อยครับว่าโอ้โห เป็นข้อเสนอที่ใจกว้างมากครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมก็ยังมีเวลาพิสูจน์ตัวเองถึง100 ปีนะอะไรประมาณนั้นเขารู้ครับว่ามันเป็นข้อเสนอที่เป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่อีกมุมนึงมันก็เท่ากับว่าเขาแทบจะปลดความกดดันหรือความคาดหวังโละทิ้งไปหมดเลยครับและทุกอย่างมันก็จะเริ่มต้นกันใหม่โดยที่มีตัวเขาเนี่ยแหละครับเป็นคนกำหนดทิศทางให้กับสโมสรแล้วปลายปี 1994 อาร์แซน เวนเกอร์ก็เดินทางมาถึงที่ญี่ปุ่นครับโดยเตรียมที่จะเริ่มงานซีซั่นใหม่ก็คือเปิดฤดูกาลปี 1995 ครับเดือนมีนาคมเขามีเวลาเตรียมตัวประมาณ 3-4 เดือนครับและเขาก็เริ่มเซตบุคลากรหลังบ้านครับเขาได้โค้ชชาวบอสเนียอย่างโบโรพิโมรัชเข้ามาเป็นผู้ช่วยแล้วก็ทำความรู้จักกับเจ้าหน้าที่แล้วก็สตาฟโค้ชอื่นๆของสโมสรแต่สิ่งหนึ่งที่เขาตามหาอยู่ก็คือล่ามครับเขาพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ครับฟังไม่ออกแน่ๆครับแล้วเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาแปลในสิ่งที่เขาพูดแล้วส่งต่อไปถึงลูกทีมของเขาตรงตามที่เขาต้องการคัดสรรอยู่นานครับสุดท้ายมาจบที่โกมูราคามิครับไม่ได้เป็นล่ามภาษาฝรั่งเศสนะครับแต่เป็นล่ามภาษาอังกฤษครับซึ่งเวนเกอร์ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วอยู่แล้วครับมูราคามิยอมรับครับว่าไม่เคยได้ยินชื่อคนนี้มาก่อนรู้แค่เป็นโค้ชชาวฝรั่งเศสมาจากโมนาโกแค่นั้นเลยครับแต่ทุกคนรอบตัวเขาก็บอกว่าอาร์แซน เวนเกอร์เป็นโค้ชที่ดีครับเป็นโค้ชที่มีฝีมือมาจากฝรั่งเศสหน้าที่ของผมก็คือไปดูแลมิสเตอร์เวนเกอร์แล้วมูราคามิก็บอกว่าระยะเวลา18 เดือนที่เขาอยู่ตรงนั้นครับเขาได้อะไรจากผู้ชายคนนี้เยอะมากครับสิ่งหนึ่งที่เขาเห็นอย่างชัดเจนก็คืออาร์แซน เวนเกอร์เป็นคนขยันมากครับคราวนี้เขาก็เล่าต่อครับว่าช่วงแรกที่เวนเกอร์มาถึงเนี่ย nagoyagrampus เป็นทีมที่แย่มากครับแพ้ 7-8 เกมติดต่อกันและเวนเกอร์ก็ค่อยๆเริ่มต้นครับบอกหลายสิ่งหลายอย่างให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องครับไล่ตั้งแต่เรื่องระเบียบวินัยโภชนาการสภาพจิตใจวิธีการเล่นวิธีควบคุมผู้คนเขาอาจจะไม่ใช่เป็นนักปฏิวัติครับแต่เขาค่อยๆปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การทำงานแบบคนญี่ปุ่นซึ่งตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าเหมือนเป็นแค่จุดเริ่มต้นของฟุตบอลลีกอาชีพครับอย่างไรก็ตามครับมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นต่อให้มาด้วยทั้งศาสตร์และศิลป์ครับณเวลาตรงนั้นเนี่ยด้วยความชาตินิยมส่วนหนึ่งครับแล้วก็ด้วยความภาพลักษณ์ของคนยุโรปนะครับคนญี่ปุ่นมักจะจำฝังใจครับว่าพ่ายแพ้ต่อสงครามโลกครั้งที่2ก็เพราะมาจากฝั่งของยุโรปนี่แหละนะครับทำให้มีความชาตินิยมสูงทำให้มีกำแพงปิดกั้นครับที่จะไม่ค่อยเปิดใจรับเท่าไหร่สิ่งที่เวนเกอร์ทำก็ต้องพยายามละลายตรงนั้นครับเทซิโอนาคานิชิครับคนนี้เป็นอดีตกองหลังของทีมณตอนนั้นครับเปิดเผยยอมรับเลยครับว่าตอนแรกเนี่ยไม่มีใครเชื่อเวนเกอร์หรอกครับมันเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นของการมีโค้ชต่างชาติเข้ามามากขึ้นมากขึ้นซึ่งนักเตะในทีมก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่เทซิโอนาคานิชิถึงกับบอกว่าวันแรกที่เจอกับเวนเกอร์นักเตะภายในทีมก็คุยกันครับแล้วก็พูดประมาณว่าก็แค่โค้ชฝรั่งหน้าใหม่คนนึงแค่นั้นแหละมาแล้วเดี๋ยวคงไปเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เวนเกอร์ทำนั้นมันค่อยๆไปครับเป็นโปรเจกต์ใหญ่ดำเนินหน้าไปวันต่อวันลงคุมซ้อมเองทุก session ครับสอนกันตั้งแต่วิธีครองบอลดักบอลผ่านบอลเอาแบบตั้งแต่ basic เลยหลายคนก็อาจจะบ่นว่า เหมือนกลับไปเป็นนักเรียนอีกรอบนึงนะจะมาสอนอะไร basic ขนาดนั้น ซึ่งพอเรื่องหลุดมาถึงหูเวนเกอร์เขาไม่สนใจครับ เพราะสุดท้ายแล้วเขายังเชื่อมั่นว่าสำหรับตัวเขาเนี่ยฟุตบอลขั้นพื้นฐานคือสิ่งสำคัญที่สุดแรกๆมันก็นั่นแหละครับมีทั้งกำแพงไม่เปิดใจไม่เข้าใจครับว่าทำไมต้องละเอียดขนาดนั้นเพราะบนเวทีเจลีกณเวลานั้นเนี่ยมันยังไม่มีการตกชั้นครับนั่นหมายความว่าต่อให้จบอันดับไหนหรือโซนท้ายตารางคุณก็ยังได้เล่นในเจลีกเหมือนเดิมจะไปจริงจังอะไรขนาดนั้นแต่เวนเกอร์บอกไม่ได้ครับแล้วเขาก็ค่อยๆวิเคราะห์ครับว่าทำไมครับมันเกิดอะไรขึ้นไม่ค่อยชนะกระท่อนกระแท่นเล่นไม่ดุดันครองบอลไม่เป็นจนวันหนึ่งเขาเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วมันเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าที่เขาคิดด้วยซ้ำไปจู่ๆก็มีคำตอบขึ้นมาครับคำตอบง่ายๆนั้นก็คือเอาเข้าจริงลูกทีมของเขาอะนะครับนักเตะญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เป็นคนหัวดื้อหรือไม่ได้เปิดรับหรือตั้งกำแพงอะไรขนาดนั้นหรอกครับแต่ปัญหาก็คือพวกเขามุ่งมั่นแล้วก็เชื่อในคำสอนของอาร์แซน เวนเกอร์มากเกินไปครับมากจนละเลยจินตนาการในการเล่นคือเล่นเหมือนหุ่นยนต์ครับบอกแบบไหนเล่นแบบนั้นเชื่อฟังคำสั่งจนมันขาดความเป็นมนุษย์ไปครับซึ่งเวนเกอร์บอกโอ้โหสุดท้ายมันเป็นแค่เส้นผมบังภูเขาเลยครับเพราะคนญี่ปุ่นก็ส่วนใหญ่เนี่ยเติบโตขึ้นมาด้วยความให้เกียรติครับถ้าโค้ชสั่งแบบนี้สอนแบบนี้ก็ต้องเล่นแบบนี้ครับเหมือนการเคารพซึ่งกันและกันนะครับผลงานมันเลยออกมาแบบเล่นน่าเบื่อไม่มีประสิทธิภาพจับทางง่ายเกินไปนะครับเวนเกอร์ถึงขั้นบอกว่าโอ้โหศาสตร์ที่เรียนรู้มาตอนสมัยอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยเอามาใช้ที่ญี่ปุ่นไม่ได้เลยครับมันต้องค่อยๆปรับตัวปรับจูนกันไปนอกจากเรื่องของศาสตร์ฟุตบอลแล้วมันเป็นเรื่องของศาสตร์ของมนุษย์ด้วยครับเขาเล่าต่อว่าต้องใส่จินตนาการให้กับนักเตะเหล่านี้ครับผมต้องพยายามทำให้พวกเขารู้ว่าเมื่อคุณมีบอลอยู่กับเท้าคุณคือคนคุมเกมเล่นเลยไอ้กรอบที่วางเอาไว้เนี่ยนะฮะที่ฝึกสอนให้เชี่ยวชาญในเรื่องของพื้นฐานเนี่ยมันต้องทำอยู่แล้วครับแต่อย่าลืมเป็นตัวของตัวเองครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเล่นให้มันสนุกขึ้นและฟุตบอลมันจะมีชีวิตชีวาเองกำแพงตรงนั้นทลายลงทันทีครับเมื่อเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วเขาปล่อยให้นักเตะใช้จินตนาการในสนามมากขึ้นทำให้ทุกคนนั้นมีความเชื่อมั่นมีสภาพจิตใจที่ดีกล้าเล่นกล้าเลี้ยงกล้ายิงสอนให้ทุกคนรู้ซึ้งในวิธีการครับแต่ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดเพราะสุดท้ายผลลัพธ์คือต้องยิงประตูให้ได้แค่นั้นเลยครับตรงจุดนี้ครับดาแกรน สตอยโควิชครับ playmaker ระดับคลาสสิกครับณตอนนั้นเนี่ยดีกรีทีมชาติยูโกสลาเวียซึ่งอยู่ในบั้นปลายแล้วครับก็มาเล่นให้ nagoyagrampus เนี่ยแหละครับสตอยโควิชบอกว่าโอ้โหเหมือนจุดไฟในอุโมงค์มืดเลยครับมันสว่างวาบขึ้นมาเลยเพราะก่อนที่เวนเกอร์จะมาเนี่ยเขาก็เล่นบอลแบบน่าเบื่อครับไปวันๆครับเพื่อรับเงินนะฮะเพราะต่อให้พยายามเล่นใส่จินตนาการขนาดไหนเนี่ยเพื่อนๆร่วมทีมก็ไม่เอาด้วยครับเล่นเป็นหุ่นยนต์เหมือนเดิมครับเล่นแบบวินัยจ๋าเลยครับแต่บางครั้งมันมากเกินไปครับมันไม่เป็นตัวของตัวเองแต่พอเวนเกอร์มาละลายพฤติกรรมตรงนี้ครับว่าเฮ้ยฟุตบอลมันต้องเล่นด้วยความสุขโอ้โหสตรอยโควิชกลับมามีความสุขเลยครับเพราะว่า เพื่อนๆนั้นเล่นอย่างสนุกด้วยกล้าเล่นกล้าเลี้ยงกล้ายิงมีจินตนาการเข้าทางเลยครับ เขาเล่าต่อครับบอกว่าอาร์แซน เวนเกอร์เนี่ยเปลี่ยนทุกอย่างที่สโมสรเลยครับเขาแสดงให้นักเตะทุกคนเห็นว่าพวกเขาสามารถสนุกกับการเล่นฟุตบอลได้สนุกกับการฝึกซ้อมได้มีรอยยิ้มมีความสุขได้มันไม่ใช่แค่งานครับแต่พวกเขาสามารถแสดงออกมาได้ครับมันต้องใช้เวลาแต่ผู้เล่นก็เริ่มตอบสนองในการทำงานของเวนเกอร์แล้วทีมก็ดีขึ้นจริงๆฤดูกาลปี 1994 ครับ nagoyagrampus จบอันดับบ๊วยของตารางเปิดซีซั่นใหม่ครับ 1995 เลกแรกครึ่งซีซั่นแรกครับอยู่อันดับ 4 ของตารางครับและเมื่อจบฤดูกาล nagoyagrampus อยู่อันดับ 2 ของตารางครับนอกจากนี้ยังคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยด้วยครับนั่นคือ Emperors ครับเห็นผลชัดเจนเลยครับอาร์แซน เวนเกอร์ปลุกทีมทีมนี้ให้มีไฟลุกโชนอีกครั้งด้วยความสนุกด้วยความสุขครับแล้วเขาก็เปิดเผยเพิ่มเติมอีกครับว่าหลงรักทุกวินาทีที่ญี่ปุ่นครับเพราะที่นี่แหละครับนอกจากเขาจะส่งต่อความสนุกความสุขให้กับทุกคนแล้วทุกๆคนในทีมนั่นแหละครับก็ส่งต่อกลับมาที่เขาเช่นกันทำให้เขากลับมามีไฟในการทำงานมากขึ้นเริ่มจัดการเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยอย่างสนุกสนานเลยครับโภชนาการเปลี่ยนเมนูอาหารอย่าให้มีน้ำมันมากเกินไปฝึกฝนกินอาหารที่มันถูกต้องกินผักผลไม้ที่มีกรดน้อยๆมันเหมือนคนจากสองวัฒนธรรมค่อยๆไหลรวมกันเป็นหนึ่งเดียวครับแม้ทั้งทุกการซ้อมหลังจากจบนะฮะอาร์แซน เวนเกอร์ก็จะพูดภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายๆครับอาริกาโตโกไซมัสขอบคุณมากครับอะไรประมาณนั้นซึ่งไอ้ความสุขตรงนั้นแหละครับมันอยู่ภายใต้กรอบของความเข้มงวดและเวนเกอร์ก็กลับมาเข้มงวดกับตัวเองเช่นกันเขากลับมาสนุกกับการเป็นโค้ชครับตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างจริงจังกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นดูเทปคู่แข่งไล่เรียงเกือบทั้งคืนเพื่อจะได้เตรียมตัวข้อมูลเอามาสอนให้กับลูกทีมในวันรุ่งขึ้นทำงานหนักมากขึ้นแต่เป็นการทำงานหนักที่เขามีความสุขครับซ้อมมีคุณภาพมากขึ้นอาหารการกินที่ดีขึ้นและผลงานมันก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนสุดท้ายเทสึโอะ นาคานิชิกองหลังของทีมในตอนนั้นนะครับที่เคยบอกว่าอาร์แซน เวนเกอร์ก็เป็นแค่ฝรั่งหน้าใหม่ที่เดินเข้ามานั่นแหละครับพอผ่านไปครับเขายอมรับว่านี่คือผู้ชายที่แตกต่างมากไม่ใช่ฝรั่งทั่วไปครับเขาไม่เคยเจอคนแบบนี้เลย18 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกครับเขาพา nagoyagrampus จากทีมท้ายตารางครับขึ้นมาเป็นรองแชมป์เจลีกได้คว้าแชมป์เอ็มเพอเรอร์สครับคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพได้สำเร็จแต่ในสิ่งอื่นใดครับการมาของเขาเนี่ยช่วยเขาได้บางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญมากกว่าถ้วยแชมป์ครับมันคือความมั่นใจครับความกระหายอยากความสนุกในการทำงานอีกครั้งหนึ่งเหมือนมาเติมเชื้อไฟครับเขาเริ่มมองเห็นแล้วครับว่าเขายังคงมีความสุขกับการเป็นผู้จัดการทีมหรือเป็นโค้ชเนี่ยแหละครับที่ญี่ปุ่นมันเหมือนเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับอาร์แซน เวนเกอร์ครับเข้ามาชาร์จแบตเปลี่ยนแนวคิดใหม่เห็นโลกกว้างขึ้นแล้วเขาก็ลืมความล้มเหลวที่โมนาโกไปเลยครับ18 เดือนแห่งความสุขทำให้อาร์แซน เวนเกอร์พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปและมีข้อเสนอมาจากอาร์เซนอลครับหลังจากนั้นคงไม่ต้องบอกนะครับว่าอาร์เซนอลนั้นประสบความสำเร็จมากแค่ไหนสุดท้ายครับอาร์แซน เวนเกอร์พูดถึงช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะบอกว่าญี่ปุ่นสอนให้ผมได้เรียนรู้ถึงความยืดหยุ่นความมุ่งมั่นและการปล่อยวางสิ่งที่ผมได้มานั้นเป็นประโยชน์และสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตและฟุตบอลทุกระดับผมกลับไปที่ยุโรปจากนั้นผมกลายเป็น อีกหนึ่งคนครับเป็นผู้ชายที่มีความมั่นใจมากขึ้นและก็สงบนิ่งมากขึ้นในเวลาเดียวกันฝากคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกยังไงบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับใครจำก็ได้ไหมว่ายุคเจลีกยุคนั้นเนี่ยนะครับอาร์แซน เวนเกอร์เคยมาคุมทีมในญี่ปุ่นด้วยนะครับแสดงความเห็นกันมาได้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับฝากคอนเทนต์อื่นๆในช่องของเราไว้ด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดให้หมดเลยครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับเรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับสนุกไม่แพ้กันนะครับลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับช่องทางพอดแคสต์มีด้วยนะครับทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ